ครับวันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา พาลูกๆหลานๆมาเล่นทะเล ก็เป็นหาดแม่ลำพึง จังหวัดระยอง ก็มาดูกันว่าเด็กๆเขาเล่นอะไรกัน บิวเล่นอะไรครับเนี่ย
เล่นกูดิน
ฮะ
เล่นกูดิน
ขุดดิน เหรอแล้วไม่เล่นน้ำกับพี่เองเหรอนู่นน่ะ
เดี๋ยวไปเล่น
ครับเดี๋ยวไปเล่นเหรอ มองหน้าหน่อยดิเนี่ยถ่ายวิดีโอนะมีอะไรจะพูดกับแม่เปล่า
แม่ล่ะ
นั่นแหละมีอะไรจะพูดป่ะ พูดเลยพูดผ่านได้
แม่ครับ
เออ
แต่ตอนนี้แต่แม่เช่าห้องพักที่ไหนอ่ะ
ฮะ เออ เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้โอเคนะ เอา อะไร อันนี้น้องครีมป่ะเนี่ย น้องครีมมาเล่นทะเลสนุกเปล่า โอ้โห แล้วมีอะไรจะพูดถึงแม่ไหม รักแม่มากป่ะเนี่ย
รักทะเลหรือรักแม่
ฮะ
รักทะเลหรือรักแม่
พูดอะไรหน่อยดิ
เราอยู่ทะเลกัน สวัสดีทุกคนฉันอยู่นะแม่ อยู่ทะเลนะตอนนี้ ฉันเข้ามาเลยทะเลอะไรนะ หาดอะไรนะ
แม่ลำพึง
แม่ลำพึง มันใหญ่มากตรงนั้นมีสะพานด้วย ดูนะทุกคน ดูหนูจะวิ่งค่ะ ดูนะทุกคนดูนะทุกคนฉันจะวิ่งให้ดู
น้องออมสินใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ มีอะไรจะพูดถึงแม่ไหม
ว่าตอนนี้กำลังทำ
แม่ยังไม่มาเลยเนี่ยแม่ไปตลาดอยู่
ตลาดอะไรอ่ะ
ครับ
ตลาดบุรีรัมย์
ฮะ ตลาดครับ
นี่ตอนนี้เรากำลังจะสร้างปราสาท เราต้องการน้ำมาเทปราสาทใช่ไหมใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ ใช่ ใช่ เอาน้ำมาใส่ มันจะเหลวมันจะสวยนะ มันจะ
ก็ไปดูผู้ใหญ่เขา พาลูกพาหลานมาเขาทำอะไรกัน
ฮะ เกือบใครเหรอ พ่อ
นะ
เกือบใคร
ก็ไปดูลุงโต้งไง ลุงโต้งกินน้ำปลาไม่ได้กินเหล้าวันนี้มันพระ
กินข้าวพรรษา
ฮะ กินน้ำปลา
บ่ผิดดอกต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งนี่ล่ะ
คันผิดเพิ่นคือสิเว้าโดนกันแท้
คือสิเว้าโดนพี่ตายเลยพุ่นน่ะ
อุบลไปหนองคายบ่แล้วไปหนองคายบ่
เออ
คนละโคกอุบลก็หนองคาย
คนละคู่ แม่นอยู่บ่ทายก็คายเอาเหล้าเอายาได้เด้อนี่
บ่เส้นนั้น มันก็ไปได้เด้ออุบลไปหนองคายก็ได้ อ้อมแต่มันอ้อมนั่นน่ะ
โอ้มันงึดว่าอันไปทั้งกรุ๊ปเลยบอกว่าซั่นเออไปเบิดทุกคนนั่นล่ะบอก
มาดูถามดูดู
ถามให้ในเด้อว่าเอากระเทียมเจ้าคนเจ้าของอันเอาไม่เฮ็ดเหนียวเอา3
เอาไหม เอาไหม
กิโลว่า
เอาสักโลไหม
บอกเขาเจ้าเอาไปว่าพานเนาะไปเที่ยว
เออพานอุบล
จะเอาวอ
บ่อันอยากได้อยู่จ้าแต่ว่าเกรงใจเอาใส่รถมาให้เห็นไหมผมบ่เป็นหยังครับเพราะใส่รถมาอยู่ แต่บ่จักว่าเป็นไหว ที่โทรถามเจ้าคือไหวได้ขายกระเทียม
มาเบอร์มีตัวเบอร์โซ่ตัวละ
เดี๋ยวให้ตัวสอโทรไปถามดูใคร
ใครอ่ะ
ไม่รู้
เอาเบอร์หนูน่ะโทรรายเดือนฟรีเอามาโทร
โอ้ย
ของเขาหลายปีนั่นน่ะ
หลายปี
โอ้โหสู้รายปีเขาไม่ได้หรอก
ฟรีด้วยโทรฟรีด้วย
ปีเดียวนะ เรามันรายเดือน
เราไหล
เขารายปี
เอาพูดจังหนึ่งคือเป็นจังสัน
หอยหวาน หอยหวานที่หนูชอบไหมลูก
พูดดอกไม้
เอาแล้วเด็กๆอยู่ในบ้านกินแล้วเหรอ
อันบ่อยากว่าสัน
ไม่มีใครกินเลย
ไม่
ตื่นเต้นอิ่มทะเล
โอ้ตายตาย
เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นน้ำอีกเด็กๆอ่ะ
เอ้า เดี๋ยวสิลงไปอีกแล้วก็ซื้ออาหารกินมากินเลยให้สิกินหยัง
เอาไปนั่งกินข้างหาด
โอ้ซ้ำนี่ก็กินให้เบิดก่อนเถอะ
นั่งหมดแล้วไปนั่งหมดแล้ว
เอาเครื่องดื่มไปนั่งกินข้างหาดเลย
เท้าเท่าหมีเลย
นะ
เท้าไม่เท่าหมีเท้าของมัน
เหรอ
เท้ามันเท่าหมีเลย
เหรอ
โทรศัพท์มาถ่ายรูป
แม่แต่เท้าของมัน เท่าหมี
โอ้ย
ตัวใหญ่ลูก
เอา ทำอะไรกันวะน่ะ เฮ้ย
เลยถ่ายทอดสด
อะไรอ่ะ
ดูโบ
พ่อเลื่อนเลยอ่ะ
ไหนอ๋อไม่ใช่
พ่อไปดูจระเข้กัน
ก็เดินไม่ระวังเลยครับ
ครับไม่เป็นไร
นี่เพนกวินแม่
เดินไหวไหมโอเคไม่ไหวไหมพากลับ ฮะ
เพนกวินตาสอง
งูเหลือมงูหลาม
นี่ตัวอะไรมาอยู่รวมกันน่ะ
ยีราฟ
ทำไมเขาให้มาอยู่รวมกัน
หืม
โอ้นั่นไงรถสองแถวอะ
เออ รถบัส มันกว้างใหญ่มาก
ยีราฟ ยีราฟอันนี้แล้ว ฉันเอาอาหารมาให้ ยีราฟ
เอามองกล้องหน่อยครับ ยู โยเอง
โอ้ยขี้แตก แม่
มองยิ้มหน่อย
Action ครับ มองกล้องมองกล้องดิมองกล้องดิ โอ้มอง
เมียชักเชือก
โอเค พูดเลยวิดีโอ พูดเลยมาที่ไหนก็พูดเลย
วันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ตอนนี้เรากำลังดูฮิปโปกันอยู่
อ้วน
ตัวใหญ่มากเลยอ้วนเหมือนพ่อ เดี๋ยวเราจะให้อาหารมันกันนะคะ ดูนะคะ
อ้วน
แงหน้าขึ้นมาเร็ว
แม่หนูขอกล้วยหน่อย
ต้องให้มันอ้าปากก่อนเลยลูก
อ้วน มันไม่อยาก
โปโปโตมัส
เฮ้ยมี มีสามตัว มีสามตัว
เยี่ยงเยี่ยงนั่นนั่นนั่นอ่ะเร็วเร็วย้อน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 
มาแล้วมาแล้ว
ย้อนแล้วย้อนแล้ว
อาปากอาปาก
อ้าปากเร็ว
อาปาก เหมือนไดโนเสาร์เลยอะ
อ้าปากอ้าปาก ปาก มันหายใจไม่ออก
ทำไมไม่ชอบในน้ำอ่ะ
ชอบในน้ำเพราะมันเป็นสัตว์ ตัวใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่มกลิ่นไม่ดีแล้วนะคะ เหม็นคาวมากเลยค่ะ
อิงถ่ายรูปนี่ดิอิง ไม่ถ่ายรูปเหรอ
เพนกวินก็เป็นสัตว์สังคมด้วยนะครับ เขาจะอยู่ด้วยกันเป็นฝูงครับ เพื่อป้องกันภัยอันตรายตามธรรมชาตินะครับ ตอนนี้นักเที่ยวให้ ยืนรอสักครู่นะครับสำหรับก่อนเพนกวินจะออกมาครับให้บอกนะว่าด้านหน้าครับผู้ปกครองให้น้องๆยืนห่างจากตู้กระจกทั้งสองก้าวนะครับ ที่ไม่ให้ยืนติดตู้กระจกเขาหรือจับเพนกวินนี่ก็คือว่านกมันว่ายน้ำมาจิกนิ้วเพราะว่าจังหวะปากเขาแหลมมาจิกไปถึงเลือดนะครับตรงนี้ต้องฝากผู้ปกครองดูแลน้องได้อย่างใกล้ชิดครับแล้วก็ด้านหน้านะครับ เป็นด้วยกันทุกรอบครับ ที่เขานั่งอยู่เขานั่งรอแต่บ่าย 2 โมงครับคือพอมาพี่ออกมาก็นักเที่ยวจะมายืนบริเวณหน้าสระน้ำเต็มเลยครับถ่ายรูปแต่ภาพครับขอความร่วมมือนั่งลงครับเลยช่วยหยับตรงซ้ายขวาเห็นใจครับด้านหลังครับหรือจะขึ้นไปนั่งด้านบนก็ได้ครับยังมีที่ว่างอยู่นะครับแบ่งมาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวก็นักเที่ยวจะมาพักผ่อนที่สวนสัตว์เขียวค่อนข้างจะเยอะก็แบ่งปันสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากนักเที่ยวที่ช่วงนี้ เป็นนี่คือตัวแดงเยอะครับก็ นี่นะครับอย่ามือไปจับสัมผัสนกเพนกวินนะครับน้องๆครับ ถ่ายรูปแต่ภาพเขาได้อย่างใกล้ชิดอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวป้อนอาหารเราสักครู่นะครับเดี๋ยวให้เพนกวินออกมาหมดก่อนเดี๋ยวจะให้ขึ้นมาเป็น ค่อยขึ้นมานะครับต่อแถวขึ้นมาครับเหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนถึงจะสามารถขึ้นมาได้ต้องปฏิบัติตามในช่วงนี้นะครับเป็นหน้าฝนแล้วก็เฝ้าระวังไข้หวัดนกนะครับ
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยก ยและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจง
อ้าวมาแล้วเพนกวินเลี้ยงยังไงครับนี่เลี้ยงไม่ยากครับนี่ที่หางปลาหย่อนลงไปครับนกเพนกวินจะเดินมากินเองครับดูครับกินอาหารครับเขาไม่ต้องไปหั่นไปแล่ครับจะกินเป็นตัวมาเลยนะครับ ด้านหน้านั่งด้วยนะครับด้านหน้านะครับอย่าเพิ่งยืนนะครับบางด้านหลังเห็นใจว่าเขามานั่งแต่บ่าย 2 โมงนะครับนั่งรอนานครับทุกคนก็อยากชมสนใจที่จะชมเหมือนกันนะครับก็แต่ไปตอนนิดนึงแล้วก็มา 15-20 ปีเองครับอันนี้คือเป็นเพนกวินสายพันธุ์ทัมโบครับเขาจะอาศัยอยู่แถวทวีปอเมริกาใต้นะครับแถวชายฝั่งประเทศชิลีและเปรูนะครับสำหรับอุณหภูมิที่เหมาะสมเขาก็ประมาณ 22-30 องศาครับ และนักเที่ยวทุกคนก็สงสัยว่าที่ปีกเพนกวินนะครับเขามีอะไรติดอยู่นะครับก็คล้ายๆว่าเป็นบัตรประชาชนครับจะได้ทราบว่าตัวไหนชื่ออะไรนะครับเป็นเพศอะไรครับจะได้จำได้ง่ายทุกตัวมีประวัติมีชื่อมีกรุ๊ปเลือดเหมือนคนเรานี่เองนะครับนี่ครับแล้วสำหรับการสังเกตครับเพนกวินครับตัวลูกกับตัววัยสังเกตยังไงครับสังเกตที่หน้าอกครับตัวไหนที่มีหน้าอกสีขาวครับคือตัวลูกน้อยส่วนตัววัยครับก็จะมีคราบดำที่หน้าอกครับแล้วก็บอกต่อมาว่าที่มีเพนกวินนี่ขนหลุดครับตัวอ้วนครับเขาถึงฤดูกาลผลัดขนครับ1 ปีจะผลัดขน1 ครั้งครับน้องหน้าตู้กระจกครับผู้ปกครองดึงได้ไหมครับนั่งลงได้ไหมครับนั่งลงพื้นครับยืนห่าง2 ก้าวแล้วกันนะครับดูการว่ายน้ำจากประหารครับตามธรรมชาติเขาจะคล่องแคล่วและว่องไวครับแต่เขาไม่สามารถที่จะบินได้ครับดูครับ แต่ปัญหาเราสักครู่นะครับเดี๋ยวให้เพนกวินเอาหมดก่อนนะครับ ดูครับเขาจะว่ายน้ำเก่งมากครับแต่เขาบินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวป้อนอาหารเราสักครู่ครับด้านหน้าก็ขอความมือนั่งลงครับน้องๆผู้ปกครองก็ยืนห่างจากตู้กระจกแล้วสำหรับ ผู้ปกครองท่านใดครับที่มีน้องตัวเล็กครับจะขึ้นมาร่วมกิจกรรมป้อนอาหารครับให้ขึ้นมาดูแลน้องด้านบนเองครับไม่ควรปล่อยมาตามลำพังเพราะว่าเจ้าหน้าที่ดูแลไม่ทั่วถึงต้องผู้ปกครองมาดูแลน้องใกล้ชิดเองด้านบนนะครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ต่อแถวรอเลยครับเราถอยหลังไปเหยียบยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับทุกคนนะถ้าไม่เหยียบไม่ให้ขึ้นนะครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนจริงครับก็ขอให้เที่ยวไปบัตรตามด้วยนะครับ เอาครับพร้อมเชิญเลยครับ เตรียมตังค์50 บาทรอเลยครับ
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรัก ภักดี
เขาต่อคิวกันบานเลยเอง เขาต่อคิวกันบานเลย ฮะแล้วก็ทำไมไม่แม่พาไปล่ะพ่อถ่ายคลิปอยู่ นะให้แม่พาไป
ด้านหน้านะครับผู้ปกครองให้น้องอย่ามือไปจับตู้กระจกนะครับดึงน้องหน่อยนะครับนั่งลงด้วยนะครับด้านหน้าไม่อย่าไปยืนบังกันนะครับ นิดเดียวนะครับแบ่งกันนิดนึงหรือขึ้นไปนั่งด้านบนอัฒจันทร์ก็ได้ครับมีที่นั่งว่างไหนก็ขึ้นไปนั่งก่อนเลยครับจะได้ถ่ายรูปภาพได้สวยนะครับไม่ต้องมายืนบังด้านหน้าสระน้ำนะครับ
เราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
จับไม่ได้ลูกเดี๋ยวจิกจับแค่นี้พอ ไปดูช้างป่ะ
น้องๆนะตู้กระจกครับผู้ปกครองดูด้วยดึงน้องนะครับเอาด้านหน้าขึ้นไปนั่งด้านบนอัฒจันทร์ได้ไหมครับ เอาตัวไหนไม่กินโยนลงน้ำได้ครับน้องก็จับปลาตัวเองเหมือนตามธรรมชาติเขาไม่สามารถได้ขึ้นมาได้เพราะว่านักเที่ยวยืนเต็มสระน้ำเลยนะครับหน้าสระน้ำนะ เราน้ำครับนกบางตัวเขาชอบจับกินเองนะครับ พอตามธรรมชาติก็ไม่มีใครมาป้อนครับต้องหาปลากินเองนะครับ
บิโอบิโอ
เยอะลงมาดิโยนลงมา
เองมองหน่อยมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยครับบิโอ
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุก
มองกล้องหน่อย
ท่านอยากให้เรามี
เอาน้องระวังมือนะครับที่จับตู้กระจกนะครับ ขยับไปก่อนนะขยับไปก่อนนะครับนิดนึงนะครับ
ตัวเราเหนื่อยหน่อย ถึงเวลา
เอาแล้วผู้เที่ยวครับระวังมือนะครับไม่จับยืนห่างสองก้าวแล้วกันนะครับ